สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
กลับมาพบกับพวกเรานะครับที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีนะครับอ่าวันนี้นะครับเราจะมีรถอ่า
ใช่ครับ
cruiser นะครับจาก KAWASAKI มาให้ชมกันนะฮะโอ้ตอนนี้มีให้เลือกโอ้โหหลายคันเลยนะฮะมีหลายสีมากนะหลายปีด้วยแล้วที่สำคัญรถที่ร้านเราสภาพสวยเลขไมล์แท้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ ใช่
อ่าที่สำคัญนะฮะร้านเรานะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับอ่ามีอะไรกันบ้างอ่าใช่ครับพี่เอ็ก
อ่าโปรเด็ดเลยนะ อ่า
นะครับ
นะครับ โปรตอนนี้นะครับบอกเลยว่าฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ
ครับผม
ฟรีค่าดำเนินการนะครับ
อ่า
แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งให้ทั่วประเทศเลย
อ่าทั่วประเทศนะครับในประเทศไทยจัดส่งให้ฟรีนะถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับเท่านั้นยังไม่พอนะ
อ่านะครับ
เรา service รถก่อนส่งมอบให้ด้วย
ใช่ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเค่รื่องให้ถึงอ่าให้ถึงลูกค้าทุกท่านเลยนะ
ใช ใช่ครับ
อ่านะครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราเริ่มมาดูรถกันเลยดีกว่า
ไม่รอช้า นะครับ มาชมกันเลยนะครับ มาดูคันนี้กันก่อนคันแรกเลยนะฮะ Vulcan หกห้าศูนย์ เอส สีเขียวขาวเขียวนะคันนี้นะครับคันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบแปด นะวิ่งมา หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้สภาพสวยนะฮะรถมีชิลหน้ามีชิลหน้าแต่งนะครับอ่าเป็นรถสีเขียวขาวเดิมโรงงานนะฮะสภาพใหม่เลยนะเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับใครที่ชอบ Vulcan โฉมนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะเรามีให้เลือกถึงสามคันเลยนะสีเขียวขาวนะฮะตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวชมคันต่อคันต่อไปกันเลย
อ่ะอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Vulcan หกร้อยห้าสิบ ซีซี เหมือนกันนะ นี่เลยคันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ สามหมื่น กิโล หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับคันนี้ นี่คันนี้นะครับ มีชิวหน้ามาให้แล้วนะฮะ นี่ไฟสวยๆนะครับ อ่า นะฮะ ยางใหม่ๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ใช้ได้อีกยาวเลยนะ กาดหม้อน้ำมีมาให้นะครับ crash bar กันล้มนะครับ มีให้เช่นกันนะฮะ นี่เครื่องยนต์สวยนะครับ อ่า นะครับ คันนี้นะฮะ มีกระเป๋าหลังมาให้ด้วยนะครับ หนึ่งใบนะ พร้อมออกทริปกันเลย
มาดูคันถัดมาค่ะ เป็นเจ้า Vulcan หกห้าศูนย์ Cafe นะคะ รอบคันเป็นสีเขียวขาวนะคะ รถคันนี้ค่ะ ลูกค้าจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ แปดพัน กิโลเท่านั้นเอง ราคาเอาไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ชุดแต่งแน่นๆเลยนะคะ มองหน้าไฟหน้าสภาพสวยๆค่ะพี่ๆนะคะ ตัวยางค่ะสภาพสวยเลยนะคะ มีแต่งในส่วนของกาดหม้อน้ำ crash bar และไฟสปอตไลท์มาให้ครบเซตเลยค่ะพี่ๆ รอบเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ มีท่อแต่งมาให้พร้อมนะคะ คันนี้นะคะเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ แต่งมาครบพร้อมในส่วนของกระเป๋าหนังแต่งมาให้ด้วย ท่านใดชอบสนใจ capture หน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะคะ
ในส่วนของคันถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Vulcan หกห้าศูนย์ เอส ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้จะมาในสภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะครับ ในส่วนด้านหน้านะฮะ ตัวนี้นี่จะเป็นในส่วนของตัวบังลมนะครับ ชุดแต่งนะครับ ในส่วนของอตัวล้อนะครับ ผมสภาพยางใหม่ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ พร้อมใช้พร้อมขี่นะครับ ดูในภาพของตัวหม้อน้ำนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ตัวเฟรม ตัวเครื่องยนต์ ตัวถังน้ำมันนะครับ สภาพสวยนะครับ ไร้ริ้วรอย ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวยางสภาพสวยนะครับ พร้อมใช้พร้อมขี่นะครับผม ด้านหลังนะครับ ในส่วนของไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้า อ่า ส่วนของคันถัดไป
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกคันกันครับ คันนี้ หกห้าศูนย์ เอส นะครับ Vulcan สีเทาอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นโมเดล สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมา หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ หนึ่งหกเก้านะครับนะฮะราคา
ลองไหม
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้ก็จะมีชุดแต่งนะครับ ก็จะมีพวกอ่ามือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ ตรงรุ่นนะครับ มีชิลหน้าแต่งนะครับอ่าแล้วก็จะมีอ่าตัวนี้จะมีตัวกาดหม้อน้ำตรงรุ่นมาเลยนะครับอ่าแล้วก็มีสปอตไลท์นะครับให้หนึ่งคู่ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับชุดท่อแต่งด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะก็เราเราก็จะมีชุดกล่องหลังให้อีกหนึ่งใบด้วยนะครับ พร้อมเดินทางไกลได้เลยนะครับ
อ่าอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะบอกเลยคุ้มๆเลยนะคันนี้นะครับนี่คันนี้รถจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะรถสภาพสวยเลยนะครับ นี่ไฟหน้าสวยๆนะครับอ่าไม่มีรอยเลยนะยางใหม่ๆนะครับ อ่าด้านเครื่องนะครับเครื่องสวยนะฮะไม่มีริ้วรอยเลยนะคันนี้นะ ถังสวยไม่มีบุบนะครับนี่ที่สำคัญนะคันนี้มาพร้อมกับกล่องหลังสามใบนะครับพร้อมออกทริปกันเลยนะฮะ
มาดูคันถัดมาค่ะ เป็นเจ้า Vulcan หกร้อยห้าสิบ Cafe นะคะ โฉมนี้ก็ชุดแต่งแน่นๆไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์วิ่งมาที่ สามหมื่น กิโล ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่ชิวหน้านะคะ แต่งมาให้ครบๆนะคะ ชุดหน้าไฟหน้าสภาพสวยๆเลยค่ะพี่ๆนะคะ ในส่วนของกาดหม้อน้ำคันนี้แต่งมาให้ครบๆแล้วมี crash bar ไฟสปอตไลท์แต่งมาให้ครบเซตเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นส่วนของท่อแต่งนะคะพี่ๆสภาพสวยเลยนะคะอ่าตัวเบาะก็ใหม่ๆไม่มีขาดลุ่ยมีแต่งพนักพิงหลังมาให้พร้อมแบบนี้ด้วยท่านใดชอบตามหานะคะ เดินทางเข้ามาดูรถที่หน้าร้านได้เลยค่ะ
ในส่วนของคันถัดไปนะครับ เป็นตัว Vulcan หกห้าศูนย์ เอส ปี สองพันสิบห้า นะครับ เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ราคาถูกและคุ้มมากๆเลยนะครับ คุณลูกค้า หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ จะมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ สภาพสวยนะครับ ไร้ริ้วรอยไม่มีรอยแตกรอยบุบเลยนะครับผมสภาพด้านหน้านะครับ ตัวยางตัวล้อแม็กนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวด้านข้างนะครับผมตัวเฟรมนะครับ ตัวสีของตัวถังตัวเครื่องยนต์สภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยฉีกต่างๆนะครับ ในส่วนของตัวท่อนะครับ ตัวนี้จะได้ตัวท่อแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับยางหลังสภาพสวยครับ ตัวสีตัวเฟรมด้านหลังสวยเช่นเดียวกันนะครับ ได้ตัวน็อตแต่งนะครับผมตัวเบาะสภาพสวยครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันสุดท้ายกันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวสีเทาตัวเทาดำนะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียง แปดพัน โลนะราคาสุดพิเศษเลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้สภาพสวยสีเดิมโรงงานนะครับอ่าดูได้เลยโคมไฟหน้าไร้ริ้วรอยนะครับสวยใสเลยนะฮะยางหน้าหลังพร้อมใช้งานนะครับดอกยางเต็มๆนะฮะ ดูได้เลยนะตัวนี้ก็ตัวแข้งเครื่องนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับเป็นสีเดิมโรงงานนะครับมีแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับชุดท่อแต่งนะครับเอาไปขี่เท่ๆกันเลยนะครับ ครับ
อืม สาย Vulcan หกร้อยห้าสิบ นะคะ ที่ร้านของเราตอนนี้มีเข้ามาแน่น ๆ เลยนะคะพี่ตั้มนะคะแต่ละคันบางคันเริ่มต้นสตาร์ทดาวน์
ใช่ครับผมโอ้
เก้าพัน บาทก็มีนะคะเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดชอบอา
ใช่ครับโอ้โห ค่าจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีด้วยเนาะโอ้โห
มีฟรีให้พร้อมด้วยนะคะท่านใดอยู่ต่างจังหวัดมี
ใช่ครับ
มี มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ชอบถูกใจคันไหนติดต่อหาพี่เอ็กซ์ พี่ตั้มฟ้าหรือน้องบอลได้เลยนะคะ
ครับผม ได้ครับ
เรายินดีให้คำปรึกษานะ แต่ยังไงฝากโปรโมชั่นไว้อีกทีนึงสำหรับเดือนนี้ค่ะ
อ่าได้เลยครับโปรโมชั่นนะครับอ่าค่าจัดไฟแนนซ์ของเรานะครับฟรีนะครับทั่วประเทศเลยนะฮะจัดไฟแนนซ์ฟรีนะฮะอ่ามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับก่อนจัดส่งนะฮะพรบภาษีทุกอย่างเราต่อให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา จัดการให้ครบเลย
ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ
อืมหรือท่านใดอยู่ต่างจังหวัดเราส่งรถให้ยังไงคะพี่ตั้มส่งฟรีให้เลย
นะฮะ ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
นะคะ เอาเป็นว่าชอบถูกใจยกหูติดต่อกันเข้ามาโอเคค่ะ
ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ได้เลยครับ
วันนี้อาจจะพากันมาดูประมาณนี้แล้วกันค่ะ
ฝากไว้ด้วย อ่า ครับผม
เดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้า วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
คร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ